การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม 3. มีงานทำมีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา พระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โรงเรียนบ้านเชือก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต1สถาบันการศึกษาอันเป็นที่ภาคภูมิใจของเรา ภายใต้การกำกับดูแลของนางยานันทรทิมาชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเชือก โรงเรียนบ้านเชือก ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลเดิด อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร เรามุ่งมั่นที่จะมอบการศึกษาที่มีคุณภาพให้กับเยาวชนของเรา โดยเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ไปจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง โรงเรียนบ้านเชือกจัดกิจกรรมที่แสดงให้เห็นถึงการนับถือสถาบันพระมหากษัตริย์ ในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 กิจกรรมทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนาม 1 กรกฎาคม 2568 ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วม ในกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาสถานศึกษานำนักเรียนเข้าร่วมและปฏิบัติกิจกรรมด้วยความพร้อมเพรียง นอกจากนี้ยังส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียนที่มีความเกี่ยวข้องกับชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมทั้งประวัติศาสตร์ชาติไทย เพื่อสอดแทรกความรู้ความเข้าใจผ่านสื่อการสอน โดยนักเรียนสามารถประพฤติปฏิบัติได้ดีตามความคาดหวังของการพัฒนาผู้เรียน 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม โรงเรียนบ้านเชือกส่งเสริมการพัฒนาผู้เรียนผ่านกิจกรรมที่มีอยู่ในสถานศึกษา การเข้าแถวเคารพธงชาติสวดมนต์ไหว้พระกล่าวคำปฏิญาณตน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี การจัดการเรียนการสอน รายวิชาการป้องกันการทุจริต กิจกรรมสหกรณ์โรงเรียน การรณรงค์ต่อต้านสิ่งเสพติด รณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลกคณะครูและนักเรียนร่วมกันเดินรณรงค์ในชุมชนบ้านเชือก จัดกิจกรรมค่ายคุณธรรมณวัดป่าขันติธรรมชุมชนบ้านเชือกในทุกปี รางวัลที่ภาคภูมิใจ รางวัลเหรียญทองคีตมวยไทย การเข้าแข่งขันขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร และค่านิยมหลักของคนไทย รางวัลระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ในปีการศึกษา 2567 เพื่อส่งเสริม สนับสนุนโครงการ กิจกรรมดังกล่าวให้มีความเข้มแข็งและต่อเนื่องอย่างยั่งยืนต่อไป 3 มีงานทำ มีอาชีพ โรงเรียนบ้านเชือกจัดกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ เป็นกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนลงมือปฏิบัติจริง ใช้กิจกรรมที่หลากหลายให้ผู้เรียนได้ฝึกคิด ฝึกปฏิบัติ ลองผิด ลองถูก ครูจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยมีครูคอยให้คำแนะนำกระตุ้นให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นที่จะทำกิจกรรมต่างๆ ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์กับครูผู้สอน และผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์กับผู้เรียนด้วยกัน ผู้เรียนได้ฝึกการทำงานเป็นทีมสามารถวิเคราะห์สังเคราะห์ระดมสมองแลกเปลี่ยนความคิดเห็น คิดเป็นทำเป็นรักงานสู้งานทำจนงา ณสำเร็จและผู้เรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่จัดขึ้นในชั้นเรียนได้เป็นอย่างดี 4. เป็นพลเมืองดี โรงเรียนบ้านเชือกส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตร การศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 มุ่งเน้นความสำคัญทั้งด้านความรู้ ความคิด ความสามารถ คุณธรรม กระบวนการเรียนรู้ และความรับผิดชอบต่อสังคม การสร้างลักษณะนิสัยให้ผู้เรียนรู้จักระเบียบข้อบังคับกฎเกณฑ์ และกติกาในกิจกรรมการเลือกตั้งสภานักเรียนตลอดจนรู้จักรับผิดชอบในหน้าที่ที่ตนพึงมีต่อหมู่คณะชุมชน และสังคมได้อย่างเหมาะสม มีความตระหนักเห็นความสำคัญในการปลูกฝังความรู้ความเข้าใจและความมีจิตอาสา เพื่อพัฒนาชุมชนของตนเอง ให้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ผู้เรียนรักษาความสะอาดในชั้นเรียนรอบบริเวณโรงเรียน เพื่อเป็นการสร้างพื้นฐานของการมีจิตอาสาสำหรับนักเรียนและรู้จักปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามภาระหน้าที่ ให้สามารถดำรงตนให้อยู่ในสังคมได้อย่างเป็นสุข ผลการประเมินผู้เรียนตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 ผู้เรียนจัดอยู่ในคุณภาพดีมาก การดำเนินงานบรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกประการเสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี พวกเราโรงเรียนบ้านเชือกได้ดำเนินโครงการวิถีเด็กไทยน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติปี 2568 เราเชื่อมั่นในการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และการพัฒนาของนักเรียนในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการคุณธรรม จริยธรรม และทักษะชีวิต เพื่อเตรียมความพร้อมให้พวกเราก้าวไปเป็นพลเมืองที่ดีและมีคุณภาพของสังคมในอนาคต ผู้บริหารคณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านเชือกขอขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังขอขอบคุณครับ